มนพร ย้ำรัฐบาลพร้อมช่วยเหลือปลอบใจแรงงานจากอิสราเอล นั่งรถไฟบขส.กลับบ้านฟรี ด้วยความปลอดภัย มนพร ชี้คมนาคมพร้อมเปิดสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ช่วยเหลือแรงงานไทยกลับจากอิสราเอล ใช้เป็นพื้นที่ พบปะครอบครัว จุดเชื่อมต่อขนส่งสาธารณะกลับภูมิลำเนา คมนาคมพร้อมดูแลอำนวยความสะดวก จัดรถบขส.รถไฟ ส่งกลับบ้านฟรี นางมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้กล่าวว่าได้รับมอบหมายจากนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้มาร่วมต้อนรับคนไทยที่เดินทางกลับจากประเทศอิสราเอล 136 คน ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หลังจากเดินทางถึงประเทศไทย และเสร็จสิ้น ขั้นตอนทางศุลกากรและการตรวจคัดกรองแล้ว โดยกระทรวงคมนาคมมอบหมายให้บริษัทขนส่งจำกัด และการรถไฟแห่งประเทศไทย อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนชาวไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอล และญาติพี่น้องที่มารอรับให้มีความสะดวกสบายในการเดินทางสู่ภูมิลำเนา โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 ตุลาคม บขส.ให้บริการรถรับส่งไปแล้ว 26 คัน รองรับเส้นทางจากท่าอากาศยาน และท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ รวมถึงให้บริการดูแลการเดินทางจากท่าอากาศยาน และโรงพยาบาล บำราศนราดูร มายังสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิต 2 ซึ่งรองรับประชาชนไปแล้วประมาณ 1,000 คน ทางด้านนายสรพงษ์ ไพฑูรย์พงศ์ รองปลัดกระทรวงคมนาคมได้กล่าวต่อว่า นอกจากนี้ได้จัดซุ้มอาหารว่างและน้ำดื่ม ดูแลแรงงานไทยและครอบครัวที่มารอรับ โดยจัดเตรียมที่นั่งพักคอยกว่า 400 ที่นั่ง และเตรียมความพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตลอดจนจัดเจ้าหน้าที่ดูแลความอำนวยความสะดวก ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการให้บริการอย่างเพียงพอ โดยไม่กระทบต่อการให้บริการเดินทางแก่ผู้โดยสาร ประชาชนทั่วไป พร้อมกำชับให้ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ โทร 1690 เตรียมความพร้อมรองรับการสอบถามข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งนี้กระทรวงคมนาคมพร้อมดูแลแรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอล พร้อมไปถึงญาติพี่น้องร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ จนกว่าภารกิจการรับแรงงานไทยกลับบ้านด้วยความปลอดภัย
ที่เกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นคะ
นายจ้างให้ไปเก็บ
นายจ้างให้ไปเก็บบวกแล้วก็ มีระเบิดลงนะคะตาย สองแล้วก็บาดเจ็บแต่ น้องเขานี่หลบซ่อนอยู่ในป่าใช่ไหม
ระยะห่างไม่ไกลไกล
หลบซ่อนอยู่ระยะห่างจากที่เกิดเหตุค่ะ วันนี้ก็ถือว่ารับขวัญน้องนะคะน้องจะกลับ ไปที่บุรีรัมย์ก่อนแล้วก็จะมาตั้งหลักใหม่ว่าน้องจะใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานยังไงต่อนะคะ ขอบคุณรัฐบาลหน่อยนะคะ ขอบคุณรัฐบาลนะคะ
ขอบคุณมากครับ
สุกัญวลี สุวรรณรายงาน